ใหม่ ยาสีฟันซิสเทมมาสูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์ป้องกันจุดขาว ปิดจุดเสี่ยงฟันผุ
นี่
ค่ะ
นี่คือถนนที่ฉันรู้สึกว่าน่ารัก
นั่นคือ
แบบชอบแบบ
อืม
อารี มาแล้วใจดี คนที่นี่ก็ใจดี
อืม
ใช่ไหมแล้วเมื่อก่อนมาบ่อยด้วย
ทำไม
ชะกันอยู่ข้างใน
<laughs>
วีคลับอย่างเงี้ยโอ้ยอย่างเงี้ยเลยนะ
อารีไง
ซึ่งคนในวีคลับก็โอ้อารี
<laughs> ใจดี
โอ้นวดยังแบบว่าบอกให้ทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ย
เออ
บอกให้เรียกฉันว่านายแม่ก็เรียก
<laughs>
อารี
อารีมาง่ายๆนั่งรถไฟฟ้าลงสถานีอารีนะหลังจากสถานีโอบอ้อมแค่สถานีเดียวสถานีโอบอ้อมแล้วก็อารี
ใช่ ใช่ไม่ใช
ค่ะ
่
อืม
แต่นี่ที่ตรงอารีเนี่ยจริงๆแล้วมันมีชื่อเสียงมาแต่ไหนแต่ไรว่าจริงๆถนนเส้นเนี้ยมีร้านอาหาร
ค่ะ อืม
hip hip เก๋ๆอย่างเงี้ยถือว่าเป็นซอย hip อีกซอยหนึ่งของประเทศไทย
อ่า ค่ะ
นะคะ
วันนี้เราก็ได้รับนะคะเป็นเบาะแสนะให้มาดูที่นี่ว่ามีพ่อค้าหนึ่งคนนะหน้าตาน่ารักจิ้มริมพริมพราวนะ
ใช่ ใช่
เปิดร้านกาแฟอยู่ที่นี่
ใช่เราก็มานั่งแบบอยู่นะเคาน์เตอร์นี่แบบ
อืม
ไม่มีความรู้สึกเหมือนกับอยู่ที่ร้านกาแฟเลย
อืม
เหมือนกับอยู่ในห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์ของคุณลุงมหัศจรรย์ แต่เป็นเจ้าขุนทองซึ่งเป็นตัวสิงโต
สงสัย <laughs> สงสัยว่าที่นี่คนชงกาแฟเป็นกาลิเลโอหรือเปล่ากาลิเลโอกาลิเลอีหรือเปล่า งงมีเซอร์ไอแซคนิวตันมาทดลองแอปเปิลอยู่ข้างหน้าหรือเปล่าอืม
ใช่ นี่อยู่กับเราแล้วนะคะพนักงานของคุณเบสนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้
รบกวนแนะนำตัวให้ชาวเทยเที่ยวไทยรู้จักกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเบสนะครับก็ทำงานอยู่ที่ร้านคาซ่าลาแปงสาขาอารีนะครับ
แสดงว่ามีหลายสาขาเหรอ
ใช่ครับสาขานี้ก็เป็นสาขาที่3แล้วครับ
อ๋อเหรอฮะมันเป็นร้านของคุณเบสเองป่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่ครับแต่ว่าผมจะเป็นพนักงานหลักที่ยืนอยู่สาขานี้ทุกวัน
อ๋อ
ค่ะอืมอีกสองสาขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
มีอีกสองสาขาอยู่ที่ทองหล่อ17สาขาหนึ่งแล้วก็อยู่ที่สุขุมวิท49ตรงข้ามโรงพยาบาลสมิติเวชสาขานี้ครับ
อ๋อ
เขาคัดบาริสต้าหน้าตาดีมาลงร้านไหมหรือว่ายังไง
อ๋อ อ๋อ
เรื่องนี้ก็ตอบยากครับ
ตอบยาก
อีกสองสาขาแล้วหน้าตาหล่อเหมือนกันป่ะ
ยาก ไม่อยากเปรียบเทียบเขาเดี๋ยวหาว่าบลัฟเดี๋ยวหาว่าบลัฟ
เอ อ เออดี
เออ
ค่ะ
ใช่นี่ก็บัฟบ่อยๆฟาโล่
อะไร อะไรนะ
บัฟบ่อยๆฟาโล่ นี่แต่ว่าแบบน่าสนใจมากเพราะว่าเอาที
อืม
แปลว่า
ละอย่างก่อน
ครับ
เอาชื่อร้านก่อนทำไมเป็นชื่อปราสาทกระต่ายคะ
<laughs> คือคำว่าคาซ่าเป็นภาษาอิตาลีแปลว่าบ้านแล้วก็ลาแปงเป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่ากระต่ายรวมกันเป็นบ้านกระต่าย
ค่ะ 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 บ้านกระต่ายอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับเหมือนกับคอนเซปต์ของร้านเนี่ยคือว่าจะเป็นพงกระต่ายที่ไปโผล่อยู่ตรงนู้นตรงนี้ของทุกที่
อ๋อ
อ๋อบ้านโพงกระต่ายอย่างงี้
ใช
กระต่ายโอ้ยอย่างนี้เออแต่ชื่อนะ
่
อืม
ดูสิคุณเบสก็ยังมีฟันกระต่ายอย่างกับอรพันธ์พันทองอะไรแบบนี้
<laughs>
อ่ะ
ป้าแก่ชอบป้าแก่ชอบ
เออป้าแก่ชอบใจป้า
อืม
อ่ะชื่อร้านผ่านไปก็ใจแหละอ่ะถัดมาคอนเซปต์การชงกาแฟเหรอทำไม
อืม นั่นสิ
ทำไมมันดูมีอุปกรณ์วิทยาศาสตร์มากมายแล้วแบบห้องทดลองของเด็กสเตอร์
ใช่ครับก็คือว่าตรงเนี้ยมันจะต่างกันนิดนึงตรงที่ร้านเราจะแบ่งเป็น2บาร์คือว่าจะมีเป็นเอสเปรสโซ่บาร์กับ
อ่า
slow bar อย่างฝั่งนี้คือที่มีเครื่องมือต่างๆก็จะเป็น slow bar ครับก็คือ
อ๋อ
เป็นวิธีการชงกาแฟดำด้วยกรรมวิธีต่างๆกันอะไร
อ๋อ
อ๋อ อ่ะทางนู้นก็คือเพราะฉะนั้นทางนู้นเนี่ยก็จะเป็นเอสเปรสโซ่บาร์แบบที่เราเห็นในร้านกาแฟทั่วไป
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะที่ใช้ความร้อนไอน้ำกด
แต่ว่าคุณภาพไม่ทั่วไปนะครับ
อ๋อ อย่าง slow bar ของคุณเบสเนี่ยมันมีการทำกาแฟชงกาแฟแบบไหนบ้าง
ครับก็อย่างตัวที่ทำอยู่ตรงนี้จะเป็นไซฟอนนะครับ
ไซฟอนอ่า
ใช่ไซฟอนก็จะคล้ายๆพวกเครื่องมือทดลองทางวิทยาศาสตร์แต่ว่าที่เรามาใช้เนี่ยเพราะว่าด้วยกรรมวิธีของมันแล้วก็คุณสมบัติหลายๆอย่างอย่างเช่นวิธีการการลักน้ำที่ดูดน้ำขึ้นไปเนี่ยมันทำให้รสชาติของกาแฟที่เป็นเอกลักษณ์ต่างจากวิธีอื่นอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นดริปร้อนรสชาติที่ได้ก็จะต่างกันไปครับ
อ่า อ๋อ
Yeah, yeah. Good, good, good. Ah, yeah, yeah. Oh, good, good, good.
อ่าได้มาแล้วอันนี้คือ กาแฟอันเกิดจากวิธีการ
ไซฟอนครับ
ไซฟอน
ไซฟอน
ตัวนี้จะเป็นเมล็ดโบลิเวีย
จากโบลิเวียค่ะ
รสชาติใช่ครับรสชาติที่ได้จะเป็นรสชาติในโทนเปรี้ยวหวาน
อ่า
เป็น fruity tone
อ๋อ
พี่หวานไม่ใช่ปลา
ไม่ใช่ อันนั้นแม่ประนอมครับ
เรื่องต่อมาที่จะถาม ข่าวคราวกับน้องไบรท์นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ไปไหน
ไบรท์ไหน
น้องไบรท์สรยุทธ์อะ
อันนี้เบสไม่ใช่โต
เขาหน้าเหมือนนะ
อ๋อ
ไม่รู้สึกหรอ
อืม
ไม่รู้สึกหรอมีคนเคยบอกไหมว่าเหมือนนะ
เหมือนเหรอครับ มีเพื่อนหลายคนบอก
เรารู้สึกเบื่อบ้างไหม
ก็ไม่เบื่อนะครับก็รู้สึก
เหรอ
แปลกดีเวลาเราหน้าเหมือนใครอะไร
เหรอแล้วถ้ามี แล้วถ้ามีคนมาบอกย้ำๆบ่อยๆว่าหน้าเหมือนมาดามมดอย่างเงี้ยคิดว่าเราจะเบื่อไหม
เบื่อ
ฉันเบื่อฉันเบื่อ
คิดว่าเบื่อ นี่คุณเบสเขายังคิดเลยอย่าพูดไปอย่าพูดไป
คิดเหมือนกันนะ
คิดเหมือนกันคิดเหมือนกัน
ที่นี่เคยมีแบบว่า ลูกค้าเข้ามาแบบสนอกสนใจเราเป็นพิเศษหรือว่า
อ่า
อยู่ดีๆแบบไม่ได้ อยู่ดีๆกินแต่นมผงมาตลอดอย่างเงี้ยเห็นแล้วปุ๊บสนใจเรื่องกาแฟขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ผมว่าน่าจะเป็นที่ร้านมากกว่าเพราะแบบร้านดีคนก็อยากเข้ามาแบบทดลองกาแฟว่ากาแฟเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
เออ เออ
บรรยากาศน่านั่ง
ใช
น่านั่งไม่นั่งที่โต๊ะมานั่งตรงนี้แล้วก็มองแบบนี้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
่ นิด มีบ้างเนี่ยแต่ว่าเราก็จะพยายามแบบ
มีบ้าง
เป็นลูกค้าอะไรเงี้ยแล้วก็ทีเขาในฐานะลูกค้าดีกว่า
เออ เออ
เออใช่เพราะว่ามีคนมานั่งเรียงนี้ทำแบบนี้แหละต้มน้ำอะไรอย่างงี้เผลอมือปัดปุ๊บ
ใช่
ลวกเลย <laughs> ไม่มาอีกเลย
คาซ่าลาแปงของเราเปิดวันไหนบ้างกี่โมงถึงกี่โมง
ก็ที่ร้านคาซ่าลาแปงสาขาอารีนะครับก็จะเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์
อ่า
7 โมงถึง4 ทุ่มแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์จะเปิดตั้งแต่9 โมงถึง4 ทุ่มครับ
ค่ะเอาไปอะไรนะไม่ได้ฟังเลยมาแต่มองหน้า
ฉันก็มัวแต่อ่าน
ว่าแต่มองหน้าหน้าใสใสอ่ะ
อืม
เออใช้อะไรล้างหน้า
ก็สบู่ล้างหน้าธรรมดา
หรอทั่วไปเหรอ
โอ้ยผมเคยใช้แต่สบู่นะล้างหน้า
หรอหน้าใสใสอ่ะร้านเปิดกี่โมงนะ
7 โมงถามไปแล้วครับ
เดี๋ยวเขาพูดไปแล้ว พูดถึงเรื่องอะไรล้างหน้าแล้วต่อไปถามบ้างใช้อะไรแปรงฟันอ่ะ
เออ
ใช้อะไรแปรงฟันเหรออืม
ใช้เป็นพวกใบข่อยหรือเปล่า นะเดี๋ยวนี้เขามียาสีฟันแล้วนะเนี่ยจะเอามาให้นะเนี่ย
โอ้นี่ฟันก็สวยจังนะเป็นกระต่ายกระรอกเลยอ่ะโอ้น่ารักจังเลยอ่ะแล้วก็เลยมีของที่ระลึกนะคะมอบให้กับคุณเบสนะคะที่ไหนที่เป็นพ่อค้าแซ่บครบมาตรฐานของเรา
เออ ใช่ ค่ะมี gift set นะคะจากยาสีฟันซิสเตมมามอบให้นะคะเป็นสูตรซีเมนต์ฟลูออไรด์นะคะสามารถเป็นเกราะป้องกันฟันผุได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าสามารถนะคะป้องกันจุดขาวขุ่นที่เป็นต้นเหตุของฟันผุได้ด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
สุดท้ายนี้คุณเบสฝากเชิญชวนชาวเทยเที่ยวไทยทางชายจริงหญิงแท้หญิงเทียม เลียงผาหน้าไม้อย่างเงี้ยมา
เก้งกวางมาหมด
ใช่มาชิมกาแฟที่ร้านเราหน่อยค่ะ
นะครับ ก็อยากให้ทุกคนที่ได้ดูนะครับก็อยากให้มาที่ร้านนี้คาซ่าลาแปงสาขาอารีนะครับเพราะว่าเราตั้งใจทำกาแฟเครื่องดื่มรวมทั้งขนมอาหารออกไปอย่างเต็มที่และตั้งใจทุกๆแก้วนะ
นี่พิสูจน์ได้จากลูกค้าที่แบบว่า ประหนึ่งว่าประท้วงการเมืองกันอยู่เรื่องของการขึ้นราคาแท็กซี่
ใช่มาชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมายเลยแม้กระทั่งวันนี้ไม่ได้เป็นวันเดือนเพ็ญก็ตาม นะคะ
นะคะตอนนี้ทางวันนี้ขอบคุณคุณเบสมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ